นี่นะคะบ้านเขาน่ารักมากเป็นแคปซูลเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ เช้าๆค่ะนะคะประมาณ8 โมง 8 โมง 8 โมง 9 โมงนะคะ กับบรรยากาศแดดแจ่มใสดี ไม่รู้ว่า จะเห็นฟูกิหรือยัง เพราะว่า ฝนตกตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ตกทั้งวันทั้งคืนด้วย ค่ะ เราไปดูบรรยากาศฝั่งทางนั้นดีกว่า นะคะ โรงแรมที่เราพักนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่โรงแรมที่เราพัก ต้นสนคือสูงมากเลยค่ะทุกคน สูง สู้โรงแรมที่ เมื่อคืนก่อนนี้ไม่ได้ สวยมากแต่ฝนตกไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ค่ะ ไปดูปลากันเถอะ กันค่ะทุกคนเราไปดูปลากัน ดูปลากันเถอะ ปลาจะอยู่ใต้นี้นะคะ บางทีมันก็ออกมาวันนี้จะออกมาหรือเปล่า นะคะ ปลาตัวเล็กๆออกมาปลาตัวใหญ่นี่ออกมาแล้วค่ะทุกคน ตัวใหญ่ออกมาแล้ว นะคะ ตัวใหญ่มาก สีทองเลย อันนี้คือปลาตัวเล็กค่ะ ปลาตัวเล็ก อันนี้ออกมาสองตัวแล้ว สีแดง แดงจึ่งขึงเลย สีแดงกับสีเหลืองทอง นะคะ นี่ค่ะนะคะเรามาชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ ต้นไม้เยอะมาก ค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ตอนนี้ไม่ตกแล้วฝน นะคะ เดี๋ยวฟูกิก็จะออกค่ะขอให้มันแดดจัดๆอาจจะออกประมาณเที่ยงค่ะทุกคน เที่ยงออกแน่นอน เรามาดูปลากันค่ะทุกคน ออกมาแล้ว ปลาออกมาแล้ว ออกมาสามตัวแล้ว ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก สวยค่ะ สวย ตัวใหญ่ สีสัน สวยงาม ตัวใหญ่มากค่ะ ว่ายเข้าไปแล้วค่ะทุกคน เห็นทุกตัวเลยน่ารักดี สีสันสวย งาม ไปเราเดินต่อ เราจะเดินต่อ เสียงนกร้อง เสียงนกร้องธรรมชาติล้วนๆเลย ต้นสนคือต้นใหญ่มาก ค่ะ